3
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างค่ะ ดูน้องใบบุญ ตอนนี้พี่เอิร์ธสอนน้องใบบุญเล่นฮูลาฮูป
โอ้ ก็เก่งก็เก่ง
น้องใบบุญเล่นฮูลาฮูปแล้วนะคะ อยากเล่นแล้วนะคะ พี่เอิร์ธสอนแล้วนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8 9
โน่นใบบุญดูพี่เอิร์ธทำอะไรลูก มะม่วงออกลูกได้โดนหัวมะม่วง
10 12 13 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5
ไม่ไปไหนนะถึงแค่10
9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3
ดูตุตะของเรานะคะ ตุตะของเราจะทำตามแล้วนะคะตอนนี้
9 10 1 2
ใบบุญดูพี่เอิร์ธเขาสายให้ดูแล้วลูกดูเอิร์ธเล่นฮูลาฮูปให้ดูแล้ว
7 9 4 5 6 7 8 9 3,000
นี่คือใบบุญของเรา โอ้
3,000
โดนหัว โดนหัว
3,000 3,000ได้รางวัล 3,000 นะ
โดนหัว ออกมาลูกออกมามะม่วงโอ้อยากเล่นนะคะ อยากเล่นกับพี่เอิร์ธ
เกมเป็นยังอ่ะ
พี่เอิร์ธจะสอน เล่นเป็นหรือยังฮะโอ้
เป็นยังอ่ะ
จ้า
โอ้
สวัสดีจ้าหนูได้แค่สวัสดีจ้า
สวัสดี
อย่าเอามาเล่นกับน้องนะคะน้องไปเล่นกับพี่เอิร์ธนะคะดูน้องดูน้องใบบุญของเรา
ไอ้บุญเล่นบ้างไอ้บุญเล่นบ้าง
โอ้ใบบุญเล่นยังไม่เป็นลูก
อย่าไปบุญเล่นเป็นหนูก่อน
ยังไม่เป็นอย่าให้น้องลูกเดี๋ยวหักนะน้องใบบุญจะทำหักสวัสดีจ้า
โอ้ ย ตา
อยากได้สวัสดีจ้า
แล้ว ตารอแล้วตารอแล้ว
น้องเอิร์ธต้องให้ลูกต้องให้น้องเล่นลูกเล่นน้องจะทำหักไหมสวัสดีจ้าอยากได้แรงโอ้สงสารเด็กน้อยจังเลย
ทำหมาก็ไปซื้อใหม่
อยากได้นะคะ อยากได้อยากเล่นกับพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธทำให้ดูอีกลูกแล้ว
ต้นหมุนมือแล้ว
ได้หมุนหมุนให้น้องดูแล้วน้องจะได้ทำตาม หมุนหมุนแล้วลูกแล้ว นี่ใบบุญของเราไม่ธรรมดานะคะ หมุนให้น้องทำตามแล้วใบบุญมานี่ลูกแล้ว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 หนีไปแล้วไม่ได้ของเล่นงอนแล้วนะคะ งอนแล้ว นี่ตัวตาก็กินแล้วนะคะ ตอนนี้พี่เอิร์ธก็ไปเรียนหนังสือแล้วนะคะ ไปเรียนออนไลน์แล้ว ใบบุญนี่เดี๋ยวแม่ให้มาแล้วมาแล้วลูกแล้วแล้ว นี่สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นายแอบอยู่ตรงไหนเดี๋ยวแอบอยู่ตรงไหน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเดี๋ยวให้เล่นอ่ะให้เล่นอ่ะเล่นได้ไหมอ่ะให้เล่นโอ้ไม่รู้เล่น <laughs> ดึงอย่างเดียวดึงอย่างอ้อหักแล้ว <laughs> ให้แย่งไปได้แล้วนะคะ ดูจะเล่นยังไงดูหักแล้วนะคะไม่เหลือ หักของพี่เอิร์ธแล้ว โอ้เล่นยังไงเนาะเล่นยังไงเนาะมาที่นี่เอา อยากเล่นกับพี่เอิร์ธเอา นี่ฮูลาฮูปใบบุญนะคะ <laughs> ฮูลาฮูปของน้องใบบุญนะคะ <laughs> ใบบุญ นี่อยากได้นะคะอยากได้กับพี่เอิร์ธได้เล่นแล้วได้เล่นแล้วนะคะ ตอนนี้ได้เล่นฮูลาฮูปแล้ว ดูใบบุญดูใบบุญนะคะดูใบบุญนะคะ ไม่เหลือเลยพี่เอิร์ธเอ้ยน้องใบบุญเอาไปเล่นแล้วไม่เหลือเลย โอ้ยดึงแรงไม่ไหวนะคะใบบุญ ถอยลูกถอย นี่ดูฮูลาฮูป เละเป็นโจ๊กเลยตอนนี้ฉีกแล้วฮูลาฮูปของเรา <laughs> เตะออกมาแล้ว ใบบุญพังหมดเลยลูกพังหมดเลย ออกมาแล้วให้แม่แล้ว สนุกแล้วนะคะหาแต่ของเล่นนะคะ ดึงฮูลาฮูปไปได้ก็เรียบร้อย ดูปะนาง เล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว ดูตุตะเล่นฮูลาฮูปนะคะรู้แล้ว <laughs> ดูตุตะของเราเล่นฮูลาฮูปนะคะ เต็มที่เลยนะคะ พ่อใหญ่ขุนช้างก็ยืนมองลูกสาวเล่นนะคะเล่นฮูลาฮูปเล่น <laughs> เล่นยังไงไม่รู้นะ <laughs> ใบบุญ จิกหมดเลยฮูลาฮูปเขาเล่นอย่างนี้แล้วลูกโอ้โหเขาเล่นอย่างนี้เอง <laughs> ไม่อยู่พังแล้วเราใบบุญเรียบร้อยแล้วดูแล้วเขาเล่นอะไรอย่างนี้ <laughs> เอามาลูกเอามาแล้ว <laughs> หรือตุตะของเรานะคะดูถูกใจเลยถูกใจใบบุญนะคะถูกใจเราใบบุญใหญ่เลย นี่ค่ะสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าด้วยโชว์อะไรอย่างนี้ลูก ฮะ อุ้ยพังแล้วพังแล้วขอฟังของพี่เอิร์ธแล้ว ดึงได้แล้ว
แม่ทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
น้องใบบุญเอาไปได้ไงดึงน้องเอิร์ธเก็บไม่ได้เก็บไม่ดูน้องเอิร์ธไม่เก็บ
ไม่เก็บละ
โอ้ให้น้องเล่นด้วยน้องอยากเล่นนี่เล่นแบบนี้เลยนี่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  <laughs> เล่นแบบนี้น้องเล่นไม่เป็นนะน้องอยากเล่นเหมือนพี่เอิร์ธแล้วก็เล่นไม่เป็น น้องอยากเล่นเหมือนพี่เอิร์ธเล่นไม่เป็นเลย ดูโอ้เขาเล่นอย่างนี้เหรอลูกสาว <laughs> โอ้ ดี สภาพฮูลาฮูปของเรานะคะดูไม่ได้เลยโอ้ได้เล่นฮูลาฮูปแต่เช้าเลย ฮะ เดี๋ยวให้พ่อซื้อให้ใหม่ครับพี่เอิร์ธอันนี้มันใหญ่เนาะ โอ้อยากเล่นโอ้อยากเล่นโอ้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อน
ไม่ได้ทิ้งไว้ที่ไหนเนี่ย
ขอโทษพี่เอิร์ธขอโทษพี่เอิร์ธแล้ว ครับ
เล่นดูสิ
เล่นไม่ได
มันมัง้นี่ยัง
นะเดี๋ยวพี่เอิร์ธขอเช็คดูก่อนนะครับโอ้ยังเล่นได้โอ้
มันไม่แรงหมดแล้วเห็นไหมมันชาแล้วเนี่ย
โอ้มันไม่ม้วนแรง โอ้
มันไม่ชาแล้วเนี่ย
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ รับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ ใบบุญเล่นของพี่เอิร์ธเสียแล้วก็เดินหนีไปเลยนะคะ แอบเอาฮูลาฮูปของพี่เอิร์ธไปเล่นนะคะนี่เด็กดื้อของเรา
ไม่ได้
นี่ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปจ้าสวัสดีจ้ากันลูกสวัสดีจ้าแม่ๆก่อนเร็ว
เห็นไหมเนี่ยไม่ได้แล้ว
เล่นไม่ได้เลยเดี๋ยวให้พ่อซื้อให้ใหม่นะครับ
โอ้แต่ไม่รู้หรอมันคิ้วจากไหนอ่ะ
ซื้อจากไหนมีครับเดี๋ยวซื้ออันเล็กๆให้น้องเอิร์ธอันนี้ใบบุญเล่นพังของพี่เอิร์ธแล
อันเล้็กๆมันเล่นไม่ได้
ว จ้าสวัสดีค่ะ